สวัสดีครับ มื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหมายนะครับ หมายใส่เอี่ยนนะครับ ใส่ปลาไหลนะครับ ดูทำเลครับ เหมาะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ แต่ว่านะครับ มาแล้วก็น่าผิดหวังนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าสงสัยจะมาเฝ้าเลยนะครับ มาใส่นี่ครับ ทำเลนะครับ ที่จริงเหมาะนะครับ เหมาะ เหมาะมาก มีอุปกรณ์บั้งลันครับ บั้งลันเขาเจ้าก็วางอยู่จั่งซี้นะครับ ก็เลยบ่กล้ามาใส่ เทิงป่อมนะครับ ป่อม เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นป่อมบ่ครับ ป่อมโฟมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหรือว่าทำเลตรงนี้เหมาะ เหมาะมากนะครับ การใส่ปลาไหล ใส่เอี่ยนนะครับ ถ้ามานะครับ มาแต่เนิ่นๆนะครับ มาแต่เนิ่นๆนู่น ผมว่าน่าจะบั้งแตกเลยนะครับ นี่ครับ แต่ว่ามีเทิงป่อมนะครับ ป่อมเบ็ดนะครับ เพิ่นใส่ปลาไหล นี่ก็ลอบนะครับ มีทั้งลอบนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งนะครับ บั้งลันนะครับ บั้งลันก็กองอยู่อีก อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราเห็นบั้งลันนะครับ นี่ครับ เป็นสระเก่านะครับ สระเก่า ก็ผมเคยมาเห็นตอนผมมาหาต่อนกแถวนี้นะครับ แล้วก็เลยว่ามาเบิ่งอีก ว่ามันเป็นตามีปลาไหล เป็นตาเยอะ ก็เลยมาเบิ่ง แต่แล้วก็ โอ้ บ่รู้ว่าอิหยังเป็นอิหยังแหน่อยู่ในนี้นะครับ เทิงป่อมโฟมนะครับ ป่อมโฟมเบ็ดนะครับ นี่ อันนี้น่าจะถูกนะครับ พอผมยกเบิ่งแหน่แล้ว เป็นปลาไหลน้อย เป็นเอี่ยนน้อยนะครับ แต่ก็บ่ยุ่งของเพิ่นหรอกนะครับ นี่ครับ ป่อมโฟมเต็มอ้อมสระอ้อมหนองอยู่นี่แหละครับ มันเป็นหนองครับ เป็นหนอง เป็นหนองเก่านะครับ อยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่า รกมากนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เหมาะมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่น้องเบิ่ง เนี่ยนะครับ บ่แม่นเนี่ยบ่ได้ บั้งลันครับ เต็มเลย แต่ก็แปลกว่าเขาเจ้าใส่แล้วเนี่ย เป็นหยังเขาเจ้าคือบ่เจ็บคืนนะครับ จะกองจั่งซี้นะครับ บั้งลันนะครับ ของเพิ่นจะขนาดดูแล้วก็น่าจะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งกับบั้งนิ้วนะครับ แต่ของ Nuna จะใส่บั้ง 2 นิ้วนะครับ บั้ง 2 นิ้ว นี่ครับ วางอยู่เป็นกองเลยแหละครับ อยู่ทางนู้นก็มีนะครับ ที่พาเบิ่งทีแรกนะครับ บ่มีแค่นี้นะครับ บ่มีแค่ปอมโฟมนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกนะครับ อยู่ตรงคลองน้ำนะครับ คลองน้ำตรงนั้นก็เหมาะนะครับ ตรงนี้คือเป็นบ่อร้างนะครับ บ่อร้าง น้ำบ่ขาด น้ำบ่ขาดจักเทื่อหรอก เพราะว่าผมเคยมาบ่อย ตอนที่ผมหาต่อนกนะ ต่อนก แต่ทีนี้ก็เลยมาเห็น ก็เลยคิดพ้อ ก็เลยมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่ง มันน่าจะมีนะครับ น่าจะมี แต่ก็มีจริงๆ มีคนใส่นะครับ มีคนหานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกตรงหนึ่งนะครับ เบ็ดนะครับ นี่ครับ เหมาะอีหลีนะครับ ตรงนี้คิดว่าเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็ได้หลายคือกัน จะได้หลายคือกัน ปลาไหลนะครับ เทิงเบ็ด เทิงนี่ ไปเบิ่งนะครับ อีกหม่องหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เป็นคลองนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ เนี่ย มันจะเป็นคลองน้ำ ตรงนี้ก็บ่ค่อยขาดนะครับ น้ำบ่ค่อยขาด สามารถใส่ปลาไหลได้นะครับ ใส่บั้งลันนี่ โอเคเลยนะครับ ได้คือกัน แต่แล้วก็พี่น้องเห็นบ่ครับ เบ็ดนะครับ นี่คันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดยังปักอยู่นะครับ แล้วก็ปอมโฟมเต็มนะครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ปอมโฟมลอยอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าบ่กล้ามาหรอกนะครับ เพราะว่าถ้ามาแล้ว ถึงจะถืกเอี่ยนนะครับ ถืกปลาไหล แต่ก็พี่น้องคงสิมายามก่อนผม <laughs> เพราะมันอยู่ไกลนะครับ ไกลจากบ้าน Nuna นะครับ ห่างจากบ้าน Nuna มาประมาณ 7-8 โลนะครับ 7-8 กิโลได้นะครับผม เอาจั่งใดก็ซ่างนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามช่อง Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งทำเลซื่อๆ ดอกครับ แต่แล้วก็บ่กล้ามาใส่ดอกนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไปนำอ้ายบ่ ไปบ่ ไปบ่ สิพาเจ้าเลาะเบิ่งอิสาน ดินแดนที่มีแต่ความม่วน วิถีชีวิตแบบไทบ้านสไตล์ สิไปนำอ้ายบ่ ดินแดนอีสานกว้างใหญ่ เมืองขอนแก่นแดนดอกคูณเสียงแคนใหญ่ อ้ายสิพาเจ้าอยู่อีสาน ว้าว Nuna สิพาไปเบิ่งอีสาน คิดฮอดมื้อใดก็แค่แวะเข้ามาที่ช่อง Nuna พาเบิ่งอีสาน